I Get up Time side. I wanna waste left. ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับกับร้านโกลเด้นเติมเกมบริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่เว็บและ l ลาย Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด24ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อันต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ I have